Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ก้าวเข้าสู่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว เชื่อว่าหลายๆ คนกำลังรอคอยวันหยุดชดเชยสงกรานต์กันอยู่เป็นแน่ เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงว่า ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครม.มีมติให้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันหยุดราชการ ซึ่งเป็นวันหยุดชดเชยสงกรานต์จำนวนหนึ่งวัน ทำให้รวมเป็นวันหยุดทั้งหมด สี่ วัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้รัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและภาคเอกชน สามารถพิจารณาตามความเหมาะสมของการกำหนดเป็นวันหยุดให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณี สำหรับส่วนราชการหากมีภารกิจสำคัญในวันนี้ ถ้ายกเลิกแล้วเกิดความเสียหายหรือกระทบต่อการบริการประชาชน ให้หัวหน้าหน่วยงานดำเนินการตามเห็นสมควร สำหรับวันหยุดชดเชยสงกรานต์อีกสองวันจะมีการพิจารณาตามความเหมาะสมในภายหลัง